เราต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ
ว่าไม่ได้โปรแค่
นี้เรามารีวิวปืน
แค่ปืนมันรัว
ทดสอบเล่นปืนเกียร์นะฟาร์มาส จี ทู
กลางแมปกลางแมป
เออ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 ยังกระพริบไอ้สัตว์เว้ยกระพริบนานวะ นี่นี่หัวหัวก่อนเลย นี่นี่ตาย นี่หัวอีก
น้ำมันถึงนะกูกูมันเซียนกว่า
มึงกากกว่ากูอีกบิ๊ก
เอ้ยเหี้ยกดกดผิดไอ้สัส
ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ นี่
โปรจริงๆเลย
โอ้โหโดนระเบิดเฮียกูโคตรกากไอ้สัตว์
ไม่มีอะไร
บอกเลย
บ้านนี้เลยครับ
มึงจะรับตัวเองเหรอ
นะ
บ้านที่ของ
จะรับตัวเองเหรอ
อืมยอมรับอะค่ายี่สิบสองตายเก้าอะโคตรยอมรับไอ้สัตว์โคตรกากอะกูเฮีย
จะมาเล่นอีกตาหนึ่งเหรอ เล่นอีกตาเนี่ยจบแล้วน่ะ เดี๋ยวจะไหลไปอยู่นู่น
หัวแตก หัวแตก
บอกเลยนิดเดียวมันจะแย่เลยเกือบชั่วโมงแล้ว
เอามากด ไปอยู่นู่นนี่มึงอ่ะเหี้ย
ไม่ทำระเบิดแล้วนะ
หืมโคตรกากเฮียค่ายี่สิบหกได้สิบอะ เราต้องเรียนท่านผู้ชมงี้
นักสู้เบยเนี่ยนักสู้จุงเบยด้วยแบบสู้พ่อของตาย
อ้าวหมอบหมอบกันโดนยิงครับ
ลองดูดิ
เออนี่นี่ เก็บเก็บปืนเพื่อนมาเล่นนะครับ คิส ซุปเปอร์เกียนเกียนกาก ยิงไม่โดนเฮียอะไรเลย โอ้เนี่ยโดนพกบอมไปสัตว์
เอาเหี้ยไป
กากพกไอ้เฮีย
จบเลยไปไวเลย
นี่สูตรครับสูตรผมเดี๋ยวระเบิดควันไปก่อนละตามด้วยระเบิด
เลิกเล่นเลยออกจากห้องเลย ตกตาย
แล้วเราก็จะได้
เล่นที่
นี่เฮดช็อตเลย
กดสักทีสิครับผม
หนีหนีหนีการระเบิด
ไม่ได้
เฮ้ยเอาหมอบหมอบเอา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  โอ้เลือดละสาม
เราไม่ดี
อืมกู
สร้างเหี้ยอะไรว่ามันเป็นบ้านอะไรกันระเบิด
หนีดิ อยู่น้ำเหี้ยอะไร
ยูทูบเบอร์เกียร์นะผม
เฮ้ย ค่าสามสามตายสิบสองโหดอะโหดอะ <laughs> ยังเกลียวไอ้เหี้ย เอานี้ยังลง YouTube แม่งเลย
แต่รอบสองรอบ
นี่คนเรากากเราต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ นี่หัวแตก หนีหนีหนีไม่พ้นอีกแล้วโดนแต่ระเบิดไอ้สัส
สวยจริงๆเลยอ่ะ
ซึ่งจริงเลยเฮ้ยจะตามที่หนึ่งทันอยู่แล้วไอ้เหี้ย ยัดดองอย่างกากครับค่าค่าสิบห้าตายสิบเหี้ย กาก นี่นี่เราจะไม่เก็บปืนใครนะครับ บึ้มโดนระเบิด เลือดเราเยอะ เลือดร้อยยี่สิบหก ไม่ทางตายง่ายโดนระเบิดสะเก็ดสะเก็ดระเบิดเนี่ย บึ้ม นี่ โอ้โหสะเก็ดระเบิด <laughs> บินเลยเหี้ย
เรื่องของน้ำตายแล้วมึง
เมื่อไหร่จะตามที่หนึ่งทันผมก็ไม่รู้
ทำไงวะ
จะสร้างบ้านทำอะไรเนี่ย
มึงก็ได้แค่วางบล็อกอะ
โอ้โห ผมต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ
แต่เขามาทุบของมึงได้ไม่ทุบมันก็ไม่ได้
เอาดูปืนผมนะครับ
ใครมาการเป็นอย่างนี้
อ่ะปืนกะโหลกตัวคอนกะโหลก
มีแต่การทำให้มีนะผม
แต่เทพมีแค่นี้ ครับแค่นี้ครับ